สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการเจาะลึกเรื่องราวความรักนะคะ ในเดือนมีนาคมปี 2564 นั่นเอง และคลิปนี้เป็นของชาวราศีกุมภ์นะคะ ชาวราศีกุมภ์ของลิสคือท่านที่เกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์เนาะถึง 13 มีนาคม ก็ Happy Birthday ละกัน ก็อยู่ในเดือนของมีนาคมเนาะเอาเป็นว่าชาวราศีกุมภ์เนี่ยของลิสคือเป็นวันเกิดแบบไทย ใครดูแบบลัคนาราศีดูแบบตะวันตกลองปรับฟังปรับใช้ดูแล้วกันนะคะอ่ะ Happy Birthday กันเรียบร้อยแล้ว วันนี้อลิสจะใช้ในตัวของ Universal Goddess Tarot นะคะ ตัวนี้นะมาดูเรื่องราวความรักกันหน่อยนะสำหรับคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะ เราได้หยิบไพ่ไว้ให้แล้ว ขอเริ่มที่คนโสดกันก่อนเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ อันนี้เป็นกรอบเดือนมีนาคมเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นการดูแบบสั้นๆ เจาะลึกสั้นๆนะคะอลิสหวังว่าคุณจะได้รับประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนั่นเองอ่ะ มาเริ่มที่คนโสดก่อนนะคะทำไมคุณยังโสดอยู่นะคะ ผ่านเดือนแห่งความรักมาแล้วก็ยังโสดนะ สาเหตุเลยก็อาจจะด้วยเป็นการรอคอยแหละค่ะ กุมเนี่ยที่มีตัวละครเช่นแอบชอบอยู่นะคะ หรือมีเป้าหมายอยู่เนี่ย คุณก็ยังรอเขา คุณก็ยังอยู่ในมุมของคุณ คุณก็รู้สึกว่าคุณอยู่แบบนี้ได้ คุณยังรอได้นะคะ เป็นภาวะของความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะตอนนี้มันยังไม่ได้อยากกระเตื้องอะไรมาก คุณรู้สึกมีความสุขดีกับสิ่งที่เป็นอยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกันอ๋อชาวราศีกุมเป็นชาวราศีธาตุลมด้วยเนาะ ดังนั้นเนี่ยอลิสมองว่าช่วงเนี้ย ตัวกระตุ้นของคุณมันไม่ได้มีอะไรเยอะมากมายนะคะ ในปีนี้ก็เลยทำให้คุณเองรู้สึกว่าไม่ได้อยากจะหวือหวากับความรัก คืออยากมีมันก็อยากนะ แต่ว่า พอมีแล้วพอมีอะไรจริงๆเนี่ยมันต้องมานั่งเลือกหรือมีความกลัวหรือบางทีแล้วใครมาเล่าอะไรให้ฟัง หรือคุณต้องไปแก้ไขปัญหาความรักของคนอื่นจนบางทีคุณก็กลัวและไม่อยากมีความรัก เพราะจริงๆแล้วชาวราศีกุมเนี่ยขออย่างเดียวเลยคือความซื่อสัตย์นะคะ คุณรู้สึกว่าการที่จะมีความรักหรือจะรักกันได้เนี่ยความซื่อสัตย์มันต้องเป็นหลักเลย แต่ทีนี้บางทีกุมเองก็อาจจะไม่ซื่อสัตย์ด้วยตัวของคุณเองด้วย ก็เลยทำให้บางครั้งมันก็เลยทำให้เรายังไม่พร้อมที่จะมีใคร ความโสดมันก็เลยยังอยู่กับเราแบบนี้ ถามว่าในเรื่องของอดีตนะคะ ใครที่เคยมีความรักมาแล้วเนี่ยกุมเองก็จะดึงเรื่องความรักเก่าๆเนี่ยมาเปรียบเทียบด้วยในช่วงเดือนมีนาคมเนาะ ความคิดฟุ้งซ่านการคิดถึงคนเก่า คิดถึงเรื่องราวเก่าๆเนี่ยมันก็จะกลับมาด้วยนะ แต่เรามาดูในเรื่องของเสน่ห์ดึงดูดละกันว่าคนโสดมีเสน่ห์ไหมเดือนนี้ มีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์อลิสรู้สึกว่าเสน่ห์ของคุณก็เป็นความแบบไม่ได้ต้องทำอะไรมาก มันเป็นเสน่ห์แบบคุณทำอะไรมันก็เป็นเสน่ห์แหละ คุณไม่ต้องไปโฟกัสว่า ทำไมไม่มีใครชอบเราเพราะเราไม่มีเสน่ห์หรือเปล่ามันไม่ใช่เพราะว่าจังหวะของคุณเสน่ห์ของคุณมันจะเฉพาะกลุ่มเท่านั้น และกลุ่มที่คุณจะมีเสน่ห์ด้วยใน part เดือนมีนาคมเนี่ยจะเป็นกลุ่มของชาวธาตุดินนะคะ ก็จะเป็นพวกมังกรพฤษภแล้วก็ตัวกันเนาะจริงๆเหมือนมังกรพฤษภกันเนี่ย เขาจะ spark อะไรกับใครหรือถ้าเขาโสดอยู่ถ้าเขาต้องการคุณเขาก็จะ แสดงออกเต็มที่แต่ถ้าเขาไม่ได้ต้องการอะไรเงี้ยคุณก็จะแสดงออกชัดเจนคือเหมือนแบบอลิรู้สึกว่ากุมอ่ะเขามีเสน่ห์พอเขาไป spark อะไรกับใครพอเขารู้สึกว่าใช่ก็คือใช่ถ้าไม่ใช่คุณก็ตัดก็เลยแบบ มองว่ากุมไม่ได้คิดอะไรมากกับความรักเลยอ่ะเดือนเนี้ยมีนาคมอ่ะเสน่ห์มันก็เลยแบบเดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีจัดการไปนะคะใครแอบชอบอยู่ก็อยากใช้เวลาร่วมกันก็ใช้ไปแต่ว่าพอไม่อยากใช้ก็กลับมาอยู่กับตัวเองมันเหมือนแบบเอาตัวเองเป็นหลักอะไรประมาณนี้ก็เลยทำให้กุมเองอยู่แบบนี้ก็ได้อยู่แล้วสบายเอลิคิดว่ามันไม่ได้ซีเรียสเลยเพราะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้เนาะเดือนมีนาคมอ่ะชาวกุมน่าจะเด่นหลายๆเรื่องเลยความรักก็เด่นนะคะเรื่องเงินเรื่องงานก็เด่นดังนั้นอ่ะคุณก็ต้องเลือกแล้วแหละว่าถ้ามันเด่นทุกๆอย่างแล้วคุณจะโฟกัสอะไรก่อนอย่างเช่นบางคนเนี่ยโฟกัสเรื่องงานเรื่องเรียนจริงๆก็ไม่อยากให้เรื่องอื่นเนี่ยมันมาทำให้คุณรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีคุณก็เลยรู้สึกว่าอยากจะจัดการกับเรื่องนั้นนะคะความรักก็ไม่ต้องการอะไรประมาณนี้ แล้วก็ พอมันเจอคนที่ใช่เจอคนที่รู้สึกดีแล้วเนี่ยคุณก็จะให้เวลากับมันดังนั้นเดือนมีนาคมมีโอกาสได้เจอคนสักคนหนึ่งแน่นอนนะคะแล้วก็ ดูเป็นว่าคุณจะเลือกเขาไหมละกันเพราะว่าน่าจะมาเกินหนึ่งนะคะในส่วนนี้อลิฝากไว้นิดนึงสำหรับคนที่โสดนะชาวราศีกุมน่าจะมีปัญหาเรื่องของการแบกรับและกดดันตัวเองเกินไปเวลาใครมาชอบเวลาใครมารักรู้สึกแพนิครู้สึกกดดันฉันจะได้ไหมฉันจะแบบเจอความรักที่ไม่ดีเขาจะมาหลอกฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแพนิคเกินไปก็จะทำให้เดือนนี้คุณแบกรับความรู้สึกที่มันเหนื่อยนะคะแล้วมันก็จะไม่มีความสุขเราอยากให้คุณแบบเป็นตัวของตัวเองจะดีกว่านอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะ เรารู้สึกว่ากุมเอาอยู่แหละแต่ว่าเวลาเหนื่อยจริงๆมันก็แค่ต้องออกมาพักแล้วคุณต้องจับอารมณ์ตัวเองให้ทันเท่านั้นเองนะคะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับชาวกุมไม่มากก็น้อยที่โสดอยู่แต่สำคัญเลยนะต่อให้เจอไม่เจอยังไงกลับมาที่ตัวเองนะอย่าลืมมาทบทวนก่อนว่าพร้อมที่จะมีความรักแล้วหรือยังเพราะบางทีถ้าคุณไม่พร้อมเนี่ยคุณฝืนตัวเองเกินไปแล้วมันจะเหนื่อยนะคะยังไงขอให้เจอคนที่ใช่ของคุณไวๆด้วยแล้วกันนะฝาก follow fanpage นะคะหรืออยากดูส่วนตัวติดต่อมาทางไลน์ได้เนาะแล้วก็ตรงนี้ค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะชาวกลุ่มที่โสดอยู่เดี๋ยวเราไปต่อสำหรับคนที่มีตัวละครแล้วก็มีคู่กันหน่อยเนาะ เริ่มต้นความสัมพันธ์ต้องบอกว่า คนที่มีคู่แตกต่างกับคนโสดเลยนะชาวกุมนี่จะไม่เหมือนกันเลยเพราะเปิดมาเนี่ยสถานการณ์ค่อนข้างดีชาวกุมค่อนข้างจัดการความรักตัวเองดีนะคะคือต่อให้คนรักจะดีไม่ดีอะไรยังไงเนี่ยคุณก็ยังรู้สึกมีความหวังกับความรักนะที่ผ่านมาคุณก็ทำให้เต็มที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาแล้วมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องของความคาดหวังมันคือความสุขดีกว่าความสุขทางใจนะคะชาวกุมก็รักกับคนรักได้อย่างดีเลยดังนั้นไม่พูดเยอะนะคะหมั่นไส้ <laughs> นะคะ แต่ถ้ากุมบอกว่าไม่อลิสฉันมีปัญหาอยู่กับคนรักอะไรเงี้ย ด้วยที่คุณอาจจะอยู่ในสถานะที่ยังไม่ได้ชัดเจน หรือถ้าคุณอยากจะชัดเจน เราบอกเลยว่าเดือนนี้คุณพยายาม balance ดีๆนะ แล้วคุณทำตัวดีๆหน่อยนะคะ ทำตัวน่ารักใสๆผู้หญิงเนี่ยต้องใสๆต้อง drop ลงนะ อย่าเก่งเกินผู้ชายนะ ส่วนผู้ชายเนี่ยต้องเก่ง มันต้องสลับกันนะ ผู้ชายชาวกุมเนี่ยก็ต้องเก่งขึ้นนะคะ เพื่อจะดึงดูดให้คนรักของตัวเองเนี่ยเขารู้สึกว่าปลอดภัยที่ได้มีคุณ แค่นั้นเองเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นเรามองว่ามันเป็นเรื่องของการยอมรับซึ่งกันและกันนะ ชาวกุมเนี่ย กับคนรักเนี่ยจะรู้สึกว่าเนี่ยอย่างคนใครที่มีลูกนะ หรือว่าดูแลลูกเนี่ยจะรู้สึกว่าเป็นโซ่ทองคล้องใจนะ ชาวกุมที่มีลูกอยู่ก็จะยิ่งรักคนรักมากๆขึ้นนะคะ เขาเรียกว่าเหมือนมีหลักฐานแหละ ชาวกุมจะรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้คบกันเนี่ยปีเดือนนี้ต้องการความชัดเจน อลิสรู้สึกว่าชาวกุมมีโอกาสชัดเจนนะ หรือใครที่คบกับกุมอยู่แล้วมาส่องเนี่ยเฮ้ยเขามีโอกาสที่จะจริงจังกับคุณมากขึ้น ถ้าคุณได้เดทแล้ว คุณได้คุยกับชาวกุมแล้ว ชาวกุมตั้งใจที่อยากจะขอเขาเป็นแฟนอยู่หรือเปล่านะคะ ให้ชาวกุมเป็นผู้เริ่มนะ เพราะอะไร ปัญหาถ้าคุณรอแล้วไม่ได้นะคะ ชาวกุมต้องเป็นคนที่ชัดเจนเอง เลือกเอง เริ่มเอง แล้วคุณก็จะสมหวังในความรักสำหรับคนคู่มีคู่ เพราะอะไร เพราะตอนนี้ปัญหาคือ พอมันมีความสุขมากๆ มันอบอวลมากๆ มันชะล่าใจไง มันสุขมาก มันอยากทำอะไรก็ทำตามใจมันบางทีมากไปนะคะ พยายามจับจุดให้ดีๆนะ อยากรักก็เริ่มต้น แต่ถ้ายังไม่พร้อมก็แค่กลับมาดูแล้วก็ใช้เวลาเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยอลิสให้โมเมนต์ของเดือนมีนาคมของชาวราศีกุมอ่ะเป็นเดือนแห่งการยอมรับซึ่งกันและกัน เป็นเดือนแห่งการที่เรียนรู้กันจริงๆนะคะ ใครที่เป็นคู่รัก ใครที่รักกันมานาน คุณจะต้องเรียนรู้และผ่านบททดสอบไปได้ คุณจะรู้ว่าเขาใช่เนื้อคู่ของคุณไหม เป็นคู่ที่แท้กันหรือเปล่าเนี่ย สำคัญคือผ่านอุปสรรคกันมาแบบไหน ถ้าคู่ไหนไม่มีอุปสรรคเลย กราฟนิ่งมากเลยเนี่ย คุณก็ต้องกลับมาคิดแล้วว่า ถ้ามันไม่มีอุปสรรคเนี่ย ก็เราสามารถที่เป็นคู่แท้กันได้นะ ไม่ต้องรีบหาอุปสรรคหรือไปทำอะไรให้มันแบบว่ามีปัญหา ไม่งั้นมันก็เหนื่อยตัวคุณ เหนื่อยตัวคนรักเข้าไปอีกนะคะ แต่ถ้าคู่ไหนทะเลาะกันอยู่แล้วก็มีความเขาเรียกว่ามีแต่เรื่องอะชาวกุมคบแล้วมีแต่เรื่อง ต้องบอกว่าถ้าคุณผ่านมาถึงจุดนี้ได้ คนคนนี้มีสิทธิ์ที่จะเป็นคนที่ใช่ของคุณด้วย ยิ่งคุยกันมานานแล้วยังไม่คอมมิตสักที ชาวกุมคุณตัดสินใจได้แล้ว เพราะว่าคนนี้อาจจะเป็นคนของคุณก็ได้ รีบก่อนที่เขาจะไปนะคะ ชาวกุมอย่ารอหรือชะล่าใจนะ เพราะว่าเขาคนนี้คนของคุณหรือสิ่งที่คุณต้องการเนี่ย มันจะต้องมาจากใจของคุณแล้วก็การตัดสินใจของคุณนั่นเองนะเป็นกำลังใจให้กับคนมีคู่ละกัน แล้วก็คนที่มีตัวละครเนาะ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำนะคะ แล้วก็เดือนนี้ทั้งเดือนมี 31 วัน คุณจัดการตัวเองให้ดีว่าเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก คุณจะเอาตรงไหนมาโฟกัส มา เขาเรียกว่าอะไรอะ มาจัดการให้เรียบร้อยอะไรที่มันยังไม่เรียบร้อยเนี่ยชาวกุมอย่าไปดินพอกหางหมูแล้วกันนะเขาเรียกว่าเรื่องนี้ควรด่วนก็ต้องด่วนอ่ะอย่าพยายามแบบปล่อยปละละเลยละกันนะจ๊ะ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็จบไปสำหรับชาวราศีกุมยังไงอลิสฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ Follow Fanpage ค่ะใครอยากดูส่วนตัวทัก ID Line กันมาเลยนะคะยังไงเป็นกำลังใจให้แล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ก็ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย